หลวงพ่อพูดถึงพวกเรา ว่า หลังจากที่มีคอร์สคนที่เขาทำการภาวนามานาน หลวงพ่อให้โจทย์กับคนเข้าคอร์ส ที่คนภาวนามานานแล้วว่า เข้ามาเยอะแล้ว เรียนมาก็มากหลายปีแล้ว ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะมันก็ได้เท่านี้แหละ ท่านบอกว่า ถ้าต้องการ จริงๆเนี่ยนะ ทำได้ไหม ทำในรูปแบบ3 ชั่วโมง เดินจงกรม3 ชั่วโมงหรือนั่งสมาธิ3 ชั่วโมงหรือทั้งนั่งทั้งเดินรวมกัน3 ชั่วโมง ได้ไหมจริงๆท่านบอกไม่ได้บอกขนาดนี้นะท่านบอกเดินจงกรม3 ชั่วโมงทำได้ไหม <laughs> มีตัวอย่างว่าพระรูปหนึ่ง มาเรียนกับท่านก็นานแล้วนะแล้วก็ผลงานไม่เข้าตาเลยประมาณนี้ นี่สำนวนอาตมานะคือ <laughs> ภาวนาแล้วดูแล้ว ไม่มีโอกาส ดูแล้วไม่มีแวว แต่มาอีกทีแล้วเห็นผิดหูผิดตาดีขึ้นมากเลย ประมาณว่า น่าจะภาวนาเป็นได้แล้วประมาณนี้ ถามไปทำอะไรมาบอกไปเดินจงกรม เดินจงกรมเดินวันละหลายชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงก็ เท่าที่เวลามีคือว่างปุ๊บเดินว่างปุ๊บเดิน หลวงพ่อก็ถามว่า โอ้แล้วที่วัดนั้นเดินกันเยอะไหมครับ ไม่มี <laughs> พระทั่วไปถามด้วยครับเดินทำอะไร <laughs> เดินทำไมโอ้ขนาดวัดกรรมฐานนะ วัดกรรมฐาน ที่มีชื่อเสียงมาก่อน พอครูบาอาจารย์ท่านสิ้นไปแล้วก็ การปฏิบัติก็ แผ่วเบาลงไป แต่ยังดีว่าท่านนี้ยังภาวนาอยู่ การเดินจงกรมให้เดินไว้ก่อน อย่าตั้งเป้าหมายว่าจะต้องเดินแล้วสงบ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเรียนรู้ความจริงของจิตในขณะที่เดิน ถ้าเดินมาแล้วมันฟุ้งซ่านแสดงว่าใช้ได้นะ เห็นว่าฟุ้งซ่านแล้วไม่เลิก <laughs> ใช้ได้นี่คือไม่เลิกเลยนะ เดินมาฟุ้งซ่านตลอดเลย3 ชั่วโมงโอเคอย่างนี้เอา นะ เดินไม่ดีเลยเลยเลิกเอานี้ไม่ดีจริงๆไม่ดีตรงเลิก นะเดินแล้วฟุ้งซ่าน3 ชั่วโมงถือว่าดี ถือว่าผ่าน เดินแล้วสงบ3 ชั่วโมงเอ๊ะจริงเหรอมันยังต้องดูด้วยนะ <laughs> ถ้าเดินฟุ้งซ่าน3 ชั่วโมงเชื่อได้อย่างเงี้ยนะ <laughs> เดินแล้วสงบจังเลย3 ชั่วโมง เดินจริงหรือเปล่าหรือว่าโม้นะมาเลยนะลองดูอีกทีด้วยนะ เพราะว่า พวกเราเนี่ยนะเวลาเดินนั้นมันไม่น่าจะสงบเท่าไหร่หรอก <laughs> มันน่าจะเห็นจิตที่มันทำงาน เดี๋ยวก็ทำงานเดี๋ยวก็ทำงานประมาณนี้นะ อย่าตั้งเป้าหมายว่าจะต้องสงบเพราะมันจะผิดหวัง สงบแล้วต้องทำเป็นตัวเริ่มต้น เวลาเดินเนี่ยนะใจอยู่กับร่างกายที่เดินเนี่ยคือสงบแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ออกไปทำงานนั่นคือฟุ้งซ่านจิตทำงาน เห็นจิตทำงานมันคือจิตมันออก จากความรู้สึกตัว แต่พอเห็นว่าจิตมันทำงานได้ความรู้สึกตัวใหม่ นั้นความรู้สึกตัวมันอยู่ที่ว่ารู้กายหรือรู้ใจ เข้าใจไหม รู้กายก็ได้รู้สึกตัว ส่วนใหญ่รู้กายเนี่ยนะมักจะเป็นสมถกรรมฐาน เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับพวกเรา เราเป็นพวกที่ อะไรอะ ทำฌานยาก ทำฌานยากแต่ก็ต้องมีสมาธิเป็นตัวเริ่มต้นไว้ก่อน ตอนที่เดินแล้วรู้สึกตัวเนี่ย ร่างกายเราเดินไปเนี่ย รู้สึกตัวกับการเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยนะเป็นการทำสมถกรรมฐานเริ่มต้น เป็นการเอาจิตมารวมอยู่กับร่างกาย ภาษาในแง่ของการภาวนาคือเอาจิตมารวมอยู่กับอารมณ์ เดินเดินไปแล้วก็สนใจเสียงนก จิตก็ไปรวมกับเสียงนก จิตรวมกับเสียงนกเรียกว่าหลง แต่ตอนสนใจนกนะไม่รู้ตัวเองว่าหลงรู้แต่นก นะ พอจิตรวม กับเสียงนกเห็นนก บางคนถ้าศึกษามากรู้ด้วยว่านกอะไร <laughs> ดูนกเป็นฟังเสียงนกออกแล้วมันบอกอะไรนะจิตมันก็รายงานเลยว่าตาม อะไรตามสัญญาที่เคยจดจำเอาไว้เสียงอย่างนี้ นกคือนกตัวนี้ นกชื่อนี้ จิตทำงานเอง แต่พอรู้ทันว่าเมื่อกี้หลงไปหาเสียงนกมันจะเป็นจิตที่รู้จิต จิตรู้จิตเนี่ย ถือว่ารู้สึกตัว เพราะตัวที่เราเข้าใจว่าเป็นเราเนี่ยนะมันประกอบด้วยรูปและนาม หรือกายกับใจ รู้ใจที่หลงไปรู้สึกตัวเหมือนกัน อันนี้รู้สึกตัวตรงเนี้ย จะแตกต่างจากรู้สึกตัวตอนที่เห็นร่างกายเดิน เพราะตอนนี้จะเป็นโอกาสที่เราจะเจริญวิปัสสนา วิปัสสนาจะมาจากจิตที่ตั้งมั่น คือรู้ทันจิตที่หลง ด้วยใจเป็นกลาง จิตหลงมีจริง เห็นจิตหลงด้วยใจเป็นกลางตอนนี้จะได้จิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นได้แล้วเนี่ยนะ ความตั้งมั่นที่เกิดขึ้นมามันจะเห็นว่ามีจิตหลงอยู่ จิตที่รู้อยู่ต่างหาก มันแยกขณะได้ แยกขณะหลงกับขณะรู้เนี่ยแยกได้ เห็นว่าจิตหลงมีจริงแต่ดับแล้วขึ้นวิปัสสนา แต่บางคนแค่เห็นว่ามีหลงอยู่เฉยๆไม่ถึง ความรู้ในตอนที่รู้เนี่ยรู้แค่ว่ามีจิตหลงอยู่ อย่างนี้ก็ยังได้นะเรียกว่ามีสติ แล้วก็ เนื่องจากว่าจิตเนี่ยมันทำงานลักษณะว่าเกิดดับตลอดเวลา จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นมารู้อารมณ์แล้วดับไปอีกดวงหนึ่งเกิดขึ้นมารู้อารมณ์แล้วดับไป จิตที่รู้กาย ก็รู้อยู่หลายๆขณะ เดินเดินไปฝนตกเฮ้ยหลบฝนดีกว่าเลยนะ ฝนตกมา มันรู้ฝน พอรู้ฝนเนี่ยนะ จิตที่รู้ฝนเนี่ยไม่รู้กาย กังวลว่าจะหลบฝนที่ไหนเนี่ยนะ ความกังวลเกิดขึ้นมาไม่รู้ความกังวล แต่พอรู้ทันว่าจิตเมื่อกี้มันกังวล ว่าจะหลบฝนที่ไหน เราจะเป็นหวัดไหมเนี่ย กังวลเกิดขึ้นมารู้ทันเนี่ยนะ ตอนรู้เนี่ย จิตที่รู้รู้จิต แต่ตอนกังวลคือจิตมันกำลังคิด นะ กังวลว่า ฝนตกแล้วเราถ้าเราถูกฝนเราจะไม่สบาย ตอนนี้คิด แต่ตอนคิดเนี่ยไม่รู้ตัวเองนะรู้แต่ว่าเรื่องราว แต่ตอนรู้ไม่ได้รู้เรื่องราวรู้ว่าจิตเมื่อกี้มันกังวล จิตที่รู้ว่ากังวลนะถ้ารู้ด้วยใจเป็นกลางจะเห็นว่ามีความกังวลอยู่ แล้วความกังวลอยู่ต่างหาก จิตที่รู้อยู่ต่างหากแต่ถ้าแค่รู้ว่ามีความกังวลยังไม่ถึงขั้นตั้งมั่นเนี่ยมันแค่รู้ว่ากังวลเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าแค่มีสติ แต่เอาเถอะยังจะมีสติอย่างเดียวหรือจะมี จิตตั้งมั่นด้วยเป็นสมาธิด้วยเนี่ย ขอให้มีไว้ก่อน อย่างน้อยๆเรียนรู้ว่ากังวลเป็นอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะ รู้ทันว่ามีความกังวลใช้ได้แล้ว แล้วก็ทำกรรมฐานของเราใหม่ถ้าเดินอยู่ก็เดินไปเห็นกายเดินต่อจริงๆมันกำลังเดินอยู่นั่นแหละ ร่างกายยังเดินอยู่นะไม่หยุดเลยแต่จิตทำงานแล้วรู้ทันเนี่ยร่างกายก็ทำงานอยู่ แต่ตอนที่กำลังรู้ทันจิตเนี่ยไม่รู้กาย นะไม่รู้กาย รู้แต่ว่าจิตมันทำงานแล้วมีรู้ทันด้วยว่ามีความกังวลแต่ตรงนี้ไม่นาน มันก็เลยกลับมาเดินต่อได้กลับมารู้การเดินของเราต่อได้ ตอนที่รู้ถึงร่างกายที่เดินเนี่ย เท่ากับว่ามาทำสมถกรรมฐานแบบจิตรวมกับอารมณ์อีกทีหนึ่ง มารวมอยู่ที่กาย หลงไปอีก สมมติว่าฝน มันยังเริ่มลงเม็ดเนี่ยนะกำลังเริ่มลงเม็ดเนี่ยเริ่มกังวลอีก ก็รู้ทันใหม่ ถ้าครั้งแรกเนี่ยแค่รู้ว่ากังวลเป็นยังไงครั้งที่สองอาจจะรู้ถึงขนาดว่า ยอมรับว่ามีความกังวลอยู่จริง เห็นความกังวลอยู่ต่างหาก ถ้ารู้สึกว่ามีเห็นความกังวลอยู่ต่างหากนะตอนนี้จิตตั้งมั่นแล้ว ตั้งมั่นแล้วคือว่า จิตไม่รวมอยู่กับอารมณ์ ความกังวลจิตที่กังวลเนี่ยเป็นอารมณ์ จิตที่รู้เนี่ยเป็นจิตที่เกิดใหม่ แล้วรู้ทัน จิตที่กังวลนั้น โดยที่ไม่เข้าไปแก้ไขไม่เข้าไปแทรกแซงอะไรเนี่ยความรู้สึกของจิตรู้ขณะเนี่ยมันจะเห็นว่ากังวลมีอยู่ แต่จิตรู้อยู่ต่างหาก ตรงนี้เรียกว่ามีสมาธิที่ถูกต้องคือสมาธิแบบจิตตั้งมั่น ที่ว่าตั้งมั่นคืออยู่กับจิตไม่รวมอยู่กับอารมณ์นะ แล้วจิตตั้งมั่นเนี่ยเกิดขึ้นมาถ้าไม่เกิดปัญญานะ มันก็ดับ ถ้าไม่เอามารู้สึกถึงร่างกายที่กำลังเดินอีกเนี่ยนะ มันก็จะไปรู้อย่างอื่นแล้วอันนี้รู้ต้นไม้รู้อะไรไปเรื่อยๆหรือหาที่หลบฝนประมาณนี้ จึงต้องให้กลับมารู้สึกร่างกายใหม่เสมอคือ สมถะอะไรที่เราตั้งต้นเอาไว้เนี่ยคืออะไรเนี่ยนะให้กลับมาที่ตัวอารมณ์สมถะนั้นใหม่เสมอ เพื่อที่จิตหลงไปไหนแล้วจะได้รู้ทัน ในกรณีฝนตกเนี่ยอาจจะต้อง อะไรเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ายังไงต้องรีบวิ่งหลบฝนใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าเสียงนกร้องเนี่ยจะง่ายกว่า นกร้องไปหรือแดดออกร้อน หาที่หลบแดด อย่างนี้ยังง่ายกว่าฝนตกเนี่ยต้องรีบหลบฝน หรือถ้านั่งในรูปแบบนะนั่งสมาธิเนี่ย กายที่กำลังหายใจอยู่เนี่ย เป็นอารมณ์สมถะตั้งต้น แล้วพอหลงคิดอะไรไป รู้ทัน ฝึกรู้ขึ้นมาได้จิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยให้มาเห็นกายหายใจใหม่ เห็นกายหายใจเท่ากับว่าทำสมถะใหม่ ถ้าไม่มาทำสมถะใหม่เนี่ยจิตมันต้องเกิดอยู่แล้ว จิตเนี่ยเกิดดับอยู่ต่อเนื่องอยู่แล้ว ถ้าไม่กลับมาทำสมถะใหม่มันก็จะไปหาอย่างอื่นทำ หาอย่างอื่นรู้ ถ้าไม่รู้กายหายใจก็จะไปหาอย่างอื่นรู้ส่วนใหญ่ก็จะไปคิดนึกถ้านั่งอยู่นะจะไปคิดนึกถ้าเดินอยู่ก็เดินดูหรือเดินคิดก็มี ตัวสมถะนี่แหละคือตัวที่เรา ต้องทำ เจตนาทำบ่อยๆต้องมีเจตนานะในการที่กลับมาระลึกเห็นกายเดินหรือเห็นกายหายใจ ต้องเจตนา อย่างนี้จึงเรียกว่าทำในรูปแบบนะ ถ้าเดินเฉยๆระเหยเหมือนไม่ได้ทำอะไรนะ ทำรูปแบบคือต้องมีเจตนาในการรู้สึกตัว แต่ตอนหลงไม่ต้องฝึกมันทำอยู่แล้ว ฝึกอีกทีคือฝึกรู้ตอนที่หลงไป รู้แล้วเนี่ยให้กลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หนึ่งคือรู้สึกร่างกายนี้สองจิตหลงไปสามรู้จิต รู้จิตเสร็จแล้วรู้กายใหม่ ตอนรู้กายจะเป็นจิตรวมอยู่กับอารมณ์คือรวมอยู่ที่กาย ตอนที่หลงไปคือจิตรวมอยู่กับเรื่องราวในความคิด ตอนรู้ทันเนี่ยจะเป็นการฝึกจิตตั้งมั่นคือแค่เห็นแค่รู้แค่ดู ไม่เข้าไปแก้ไขอะไร จุดที่เราจะได้จิตที่เป็นจิตตั้งมั่นจึงเป็นจุดที่ว่าจิตที่รู้นี้ หนึ่ง ทำสมถะรวมอยู่กับกายสอง หลงไปรวมอยู่กับความคิด สามรู้ทันจิตที่หลงนั้น ตอนที่จุดที่สามเนี่ย จิตจะตั้งมั่นขึ้นมาได้ ตั้งมั่นแล้วเนี่ยเวลาเริ่มต้นใหม่เนี่ย บางทีก็รวมอยู่กับกายต่อและส่วนใหญ่จะเป็นรวมอยู่กับกาย แต่ถ้าชำนาญแล้วเนี่ยนะหลังจากที่ตั้งมั่นมาแล้วเนี่ย หลงไปแล้วรู้ทันตอนรู้ตั้งมั่นขึ้นมาแล้วเนี่ยพอกลับมารู้กายนะมันตั้งมั่นได้เลย คือเห็นกายแบบว่ากายส่วนกายจิตรู้อยู่ต่างหาก แต่ตอนนี้อาจจะยากสำหรับพวกเรา ให้มันรวมอยู่กับกายไปก่อน รวมอยู่กับกายไปก่อนนะเห็นกายเดิน เห็นกายเดินคือเห็นแต่กายเดินนี่เลย รวมอยู่กับกายนี่ไป แล้วพอไปคิดนึกอะไรนะมันก็คิดไปเลยนะลืมกายไปเลยจริงๆลืมกายไปเลยอันนี้คือจิตรวมอยู่กับเรื่องราว แต่ตอนรู้เนี่ยมันจะตั้งมั่นขึ้นมาได้ถ้าเรารู้ด้วยใจเป็นกลางยอมรับไม่ในใจ เรายอมรับไปก่อนว่า หลงแง่แง่เดี๋ยวก็หลง <laughs> ประมาณว่าเจ้าอย่าหวังว่าจะสงบ <laughs> เนี่ย ทำความสงบก็จริงนะแต่เจ้าอย่าหวังว่ามันจะสงบมันก็ไม่สงบให้เห็นแล้วแหละ เห็นไป